ครับเรื่อง เอ่อการประหยัดพลังงานหรือว่าการที่โลกเนี่ยควรจะมีวิธีในการใช้ พลังงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยนะ เอ่อเป็นสิ่งที่ที่ธนาคารกสิกรไทยเชื่อว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ แล้วเราทุกคนควรจะสนับสนุน ที่ธนาคารกสิกรไทยเองก็ทำในหลายๆเรื่องนะครับ ตั้งแต่เรื่องการดูแลเรื่องการใช้พลังงานของตัวเอง เช่นการทำ Green Building ขนาดเป็นอาคารขนาดใหญ่ที่แจ้งวัฒนะนะครับ แล้วก็ที่ศูนย์การเรียนรู้บางปะกงนะครับ มีการลดการใช้ไฟฟ้าผ่านการใช้หลอดไฟแล้วก็ดูแลเรื่องระบบปรับอากาศนะครับ เครื่องปรับอากาศของเราที่อาคารสาขาต่างๆนะฮะ รวมถึง การที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลูกค้าในในการลงทุนเพื่อการประหยัดพลังงาน สินเชื่อในรูปแบบต่างๆก็ดี หรือว่าการเข้าไปสนับสนุนโครงการในการพัฒนาพลังงานทดแทนของประเทศ ซึ่งทุกวันนี้ธนาคารกสิกรไทยก็เป็นอันดับหนึ่งในการจะช่วยจัดหาเงินทุนให้กับธุรกิจนี้นะครับ เพราะฉะนั้นที่ธนาคารกสิกรไทยเนี่ยเราทำเรื่องนี้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ได้ผลดีมากๆนะครับ ผมเองก็อยากจะ ถือโอกาสนี้เนี่ยเชิญชวนธุรกิจโดยทั่วไปนะครับ ให้เข้ามาสนใจในเรื่องนี้นะครับ ที่ธนาคารกสิกรไทยเราได้ทำเรื่องนี้แล้ว แล้วก็ได้รับประโยชน์จริงๆนะครับ เป็นประโยชน์ทางการเงินที่ได้คืนมาจากการประหยัดนะครับ ที่สามารถพิสูจน์ได้แล้วก็มี จุดคุ้มทุนที่ ต่ำมากๆนะครับ เช่นการลงทุนการประหยัดพลังงานเนี่ยเรามักจะมีจุดคุ้มทุนเพียงแค่หนึ่งปีครึ่งหรือสองปีเท่านั้นนะครับ ก็อยากจะชักชวนให้ธุรกิจทั้งหลายเนี่ย ลองหันมาดูเรื่องนี้แล้วก็น่าจะพิจารณาดูว่าตัวเองสามารถประหยัดพลังงานได้ลักษณะไหน และประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ ผมคิดว่าหลักการง่ายๆ แค่การใช้หลอดไฟที่ประหยัดมากขึ้น การดูแลไม่เปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ ทิ้งเอาไว้นะครับ หรือว่าการดูแลเรื่องระบบปรับอากาศของคุณไม่ว่าจะเป็น เครื่องแอร์เก่าๆ ซึ่งด้อยประสิทธิภาพแล้วควรจะเปลี่ยนหรือไม่ หรือว่าระบบควบคุมแอร์ที่ช่วยทำให้เราประหยัดพลังงานได้ ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ก็มีอยู่ในตลาด นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาช่วยกัน เพราะเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นสำหรับโลก และก็น่าจะทำให้เกิดผลตอบแทนที่ดีกับทุกคนที่ลงทุนแล้วก็ลงแรงดูแลโลกไปด้วยกัน เช่นเดียวกัน ขอบคุณครับ